ฟูจิครับวันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังครับรู้จักโรคกินโปรตีนแล้วดูดซึมเข้าร่างกายน้อยไหมครับหรือเรียกอย่างว่า cachexia เพื่อนๆรู้จักโรค cachexia ไหมฮะนั่นก็คือโรคกินโปรตีนกินเนื้อเข้าไปมันเสริมสร้างเป็นกล้ามเนื้อในเซลล์ได้น้อยครับโปรตีนเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมฮะจ่ายเงินซื้อกินเนื้อกินหมูเข้าไปแต่มันสร้างเซลล์ไม่ได้โปรตีนนะฮะมันเป็นผมมันเป็นตามันเป็นคิ้วมันเป็นอวัยวะต่างๆแต่ถ้าไม่ดูดซึมเข้าไปในร่างกายจะเกิดอะไรขึ้นครับและที่น่าสนใจคนในปัจจุบันนี้มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคโปรตีนไม่ดูดซึมเข้าร่างกายเยอะครับ พอดีผมมาดูผลวิจัยแล้วผมตกใจนะก็คือว่ามันเกี่ยวข้องกับลำไส้ของเราครับลำไส้เราถ้ามีจุลินทรีย์น้อยจะทำให้โปรตีนดูดซึมเข้าร่างกายได้ยากถ้าในลำไส้เราไม่สะอาดจะทำให้ร่างกายเราดูดซึมโปรตีนที่เรากินไปดูดซึมได้น้อยครับผมไม่เชื่อครับก็เลยมาดูผลวิจัยต่อวันนี้มีผลวิจัย2ฉบับครับผลวิจัยฉบับแรกนิตยสารการแพทย์ที่ชื่อว่า Science Translational Medicine เผยมีการทดลองหนู2กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ไม่มีจุลินทรีย์ในลำไส้เลยกับอีกกลุ่มหนึ่งคือหนูธรรมดาที่มีจุลินทรีย์ในลำไส้ปรากฏว่าหนูที่ไม่มีจุลินทรีย์ในลำไส้เลยจะมีกล้ามเนื้อลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆจะอ่อนแอเมื่อเทียบกับหนูที่มีจุลินทรีย์ในลำไส้ครับแสดงว่าคนที่กินยาปฏิชีวนะเยอะคุณนึกว่าร่างกายคุณสะอาดแต่ในร่างกายคุณไม่มีจุลินทรีย์ดีไม่มีจุลินทรีย์ร้ายก็ไม่ดีนะครับจะทำให้มีการดูดซึมโปรตีนเข้าร่างกายได้น้อยครับแต่ถ้าจะเลือกได้ก็คือเลือกจุลินทรีย์ที่ดีครับเพราะจุลินทรีย์ไม่ดีจะทำร้ายร่างกายเราให้เกิดเป็นโรคมะเร็งหรือเป็นโรคต่างๆมากมายครับถามว่าในคนจะเป็นยังไงบ้างครับนี่ครับก็เลยมาดูผลวิจัยนะครับนี่คือคนที่เป็นมะเร็งแล้วมาดูลำไส้หรือมาดูอุจจาระปรากฏว่านะในลำไส้เขาเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ไม่ดีเยอะแล้วก็มีจุลินทรีย์จำนวนชนิดเนี่ยน้อยเมื่อเทียบกับคนธรรมดาจะมีจุลินทรีย์เยอะกว่าและมีชนิดของจุลินทรีย์เยอะด้วยครับที่เรียกว่าโรค cachexia นะครับโรค cachexia ก็คือโรคอะไรครับเคยเห็นไหมครับว่าคนที่เป็นมะเร็งทำไมเขาผอมผิดปกติไม่ได้เป็นโรคมะเร็งอย่างเดียวนะครับเวลาป่วยหนักๆเนี่ยทำไมเป็นโรคกล้ามเนื้อผอมผิดปกติไหมฮะนั่นคือโรค cachexia ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอากุเอกิสึหมายถึงอะไรครับมีน้ำพิษในร่างกายคนที่ป่วยจะมีน้ำพิษในร่างกายไอ้น้ำพิษในร่างกายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์ในลำไส้เมื่อมีจุลินทรีย์ในลำไส้น้อยจะทำให้ดูดซึมโปรตีนเข้าร่างกายได้น้อยเมื่อโปรตีนดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยร่างกายก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ยากครับเพราะไม่มีโปรตีนเข้าไปในร่างกายโปรตีนมันเป็นหลายส่วนในร่างกายครับและถ้าโปรตีนเข้าดูดซึมเข้าไปในร่างกายไม่ได้เป็นไงครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเราไม่ได้ป่วยแต่เรามีโอกาสมีกล้ามเนื้อน้อยครับนั่นก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้เราน้อยครับผลวิจัยแค่นี้ผมไม่เชื่อเรามาดูผลวิจัยฉบับที่2ครับในปี 2002 ลงนิตยสารการแพทย์หรือวารสารการแพทย์ที่ชื่อว่า Cancer Science มีการทดลองเอาหนูมาครับแล้วทำให้หนูเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วแบ่งมา2กลุ่มกลุ่มที่1นะฮะให้กินอาหารธรรมดาและกลุ่มที่2ให้กินอาหารที่มีจุลินทรีย์ที่มีใยอาหารและเป็นอาหารของจุลินทรีย์ปรากฏว่าหนูกลุ่มที่2มีกล้ามเนื้อกลับคืนมาก็เพราะว่ามีการเติมจุลินทรีย์เข้าไปในลำไส้ทำให้ลำไส้ดูดซึมโปรตีนเข้ากล้ามเนื้อได้ครับ ส่วนในกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนูที่มีกล้ามเนื้อตกและเป็นมะเร็งและกินอาหารธรรมดาเนี่ยกล้ามเนื้อไม่กลับคืนมากล้ามเนื้อตกไปตกไปตกไปครับเพื่อนๆก็อาจจะคิดใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเราไม่ต้องมีกล้ามเนื้อก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเรากินโปรตีนเข้าไปกินอาหารเข้าไปเนี่ยในแต่ละวันมีผลวิจัยบอกอยู่แล้วว่าเรากินโปรตีนไม่พอแถมถ้าเรากินโปรตีนไม่พอเราจะมีโปรตีนในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายเราไม่ได้ผิวเราก็ไม่ค่อยดีนะเอ้ยทำไมผิวไม่ค่อยดีเป็นสิวง่ายทำไมเหนื่อยง่ายแล้วก็ป่วยง่ายเรากินโปรตีนไม่พออยู่แล้วและในลำไส้เราไม่สะอาดอีกมีจุลินทรีย์น้อยอีกก็ทำให้โปรตีนที่เรากินไปดูดซึมได้ยากครับก็ทำให้เรามีโอกาสป่วยได้ครับนี่ก็คือเห็นไหมครับว่ากล้ามเนื้อของ หนูเนี่ยมันกลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับสำหรับตัวที่มันได้กินอาหารที่เป็นใยอาหารและเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนี่ยทำให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาได้ครับแต่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่มีกล้ามเนื้อแบบใหญ่เป็นนักกล้ามนะหมายถึงว่ากล้ามเนื้อกลับมาเป็นคนปกติพอมาดูผลวิจัยแล้วนะผมรู้สึกว่าแล้วทำไมเรากล้ามน้อยนะระวังให้ดีนะถ้าเรากล้ามน้อยนะอย่าเรียกว่ากล้ามน้อยดีกว่าครับเรียกว่าเรามีโปรตีนน้อยโปรตีนน้อยกินโปรตีนอย่างวันหนึ่งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยควรจะกินโปรตีนวันละ 50 กรัมถึง 60 กรัมกินเนื้อ 100 กรัมจะมีโปรตีนได้แค่ 20 กรัมเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องกินเนื้อ 300 กรัมมันเยอะมากแล้วเรามีลำไส้เราไม่สะอาดอีกก็ทำให้เราดูดซึมโปรตีนเข้าไปในร่างกายได้น้อยโปรตีนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขเป็นยังไงครับก็คือ1นะฮะก็คือการทำให้ลำไส้คุณสะอาดครับในต่างประเทศเขามีวิธีการทำให้ลำไส้สะอาดโดยการฟังแล้วอาจจะตกใจนะก็คือเอาอุจจาระของคนที่แข็งแรงที่มีจุลินทรีย์ดีเนี่ยเอามาใส่ในลำไส้คุณในท้องคุณเพื่อที่จะเพิ่มจุลินทรีย์ดีแต่ในประเทศไทยอาจจะยากครับเพราะว่าอะไรครับถ้าไม่รู้จริงแล้วไม่มีผลวิจัยจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่มันยากนะไปเอาจุลินทรีย์ดีๆในอุจจาระของคนอื่นมาใส่ถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าแนะนำในประเทศไทยครับเอาแล้วทำไงต่อครับเขาเรียกว่าวิธี biogenic เมื่อรู้จักไหมครับคำว่า biogenic คืออะไรครับก็คือไปเอาจุลินทรีย์ที่ดีของคนเนี่ยเอามาเพาะแล้วได้เกิดสารดีๆนะครับพวกจุลินทรีย์เนี่ยมันจะมาผลิตสารดีๆเพื่อต่อสู้อะไรต่างๆนะครับแล้วเอาสารเนี่ยนะฮะกลับคืนเข้าไปในร่างกายโดยการดื่มเข้าไปก็ทำให้เพิ่มจุลินทรีย์ดีในลำไส้อีกวิธีหนึ่งก็คือการเติมจุลินทรีย์ที่ดีให้มันมีชีวิตหลงเหลืออยู่ในลำไส้เพื่อนๆโยเกิร์ตที่เรากินเข้าไปนะฮะรู้ไหมว่าไอโยเกิร์ตเนี่ยมันจะมีชีวิตหลงเหลืออยู่ในลำไส้หรือเปล่าบางทีเราถูกน้ำย่อยย่อยแล้วอาจจะตายก่อนไปถึงลำไส้ครับดังนั้นก็คือวิธีการเลือกกินจุลินทรีย์ที่ดีจุลินทรีย์ที่ดีที่มีชีวิตหลงเหลืออยู่ในลำไส้ได้ครับถามว่าอาจารย์ฟูจิกินอะไรอยู่ผมก็มีตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ในนี้ครับมันมีผักอยู่ 24 ชนิดนะครับและในนี้มีข้อดีกันครับก็คือเห็นไหมฮะสามอันนี้มันจะเป็นจุลินทรีย์พิเศษครับหนึ่งในนั้นคือจุลินทรีย์ที่ช่วยทำให้ลำไส้เราสะอาดมีจุลินทรีย์ที่ไม่โดนน้ำย่อยย่อยแล้วมีชีวิตหลงเหลือในลำไส้เราเพื่อไปสร้างอาณาจักรจุลินทรีย์สะอาดจุลินทรีย์แข็งแรงเพื่อต่อสู้จุลินทรีย์ร้ายในลำไส้เราครับและอีกอันหนึ่งครับจุลินทรีย์แบบนาโนจุลินทรีย์แบบนาโนก็คือมันเล็กกว่าจุลินทรีย์ธรรมดา1ส่วน1ล้านเลยครับและทำไมต้องเป็นจุลินทรีย์ที่เล็กแบบระดับนาโนลำไส้เรามีหน้าที่อีกอันนึงก็คือสร้างภูมิต้านทานต่อสู้โรค 70% ภูมิต้านทานถูกสร้างที่ลำไส้ดังนั้นเราจะไปกระตุ้นลำไส้ให้สร้างภูมิได้อย่างไรมันก็คือจุลินทรีย์แบบนาโนมันจะเข้าไปในผนังลำไส้เข้าไปส่วนลึกของลำไส้แล้วไปกระตุ้นให้ลำไส้เราสร้างภูมิต้านทานต่อสู้โรคนี่แหละคือตัวเนี้ยก็คือผลวิจัยหรือศูนย์วิจัยจากต่างประเทศของประเทศญี่ปุ่นและประเทศอเมริกาช่วยกันผลิตกันมาออกมาเป็นจุลินทรีย์แบบนาโนซึ่งผมไม่เคยเห็นในประเทศไทยผมก็กินให้เพื่อนดูแล้วกัน ปึ๊บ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 เอาแบบนี้ ฉีกไม่ต้องใช้กรรไกรนะครับของแท้ฉีกโดยไม่ต้องใช้กรรไกรนี่คือมือเลยครับหนึ่งลำปึ๊ด ปึ๊ดออกง่ายๆเลยนะครับเทเข้าไปอย่างนี้ครับ เขย่าครับ เขียวปีนะครับนี่ก็คือจุลินทรีย์ที่มีผัก 24 ชนิดและก็มีจุลินทรีย์พิเศษซึ่งไปช่วยต่อสู้จุลินทรีย์ร้ายในลำไส้เรามาแล้วกินเลย ไม่หวานไม่มีน้ำตาลป้องกันการเป็นเบาหวานดีต่อคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ กินอย่างนี้ทุกวันครับทั้งหมดนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้วิธีการมีอยู่3 step เท่านั้นครับ step ที่1ครับก็คือ
ข้างล่างจะมีลิงก์ให้กดลิงก์เข้าไป 2 กดเพิ่มเพื่อน 3 กดแชทเมื่อกดแชทแล้วก็จะมีข้อความ
ให้เพื่อนเขียนว่าขอข้อมูลจุลินทรีย์นาโนผัก 24 ชนิดแล้วผมจะส่งข้อมูลให้เพื่อนๆครับย้ำครับจุลินทรีย์นาโนผัก 24 ชนิดจากประเทศญี่ปุ่นแล้วผมจะส่งข้อมูลให้กับเพื่อนๆครับแล้วเจอกันในวิดีโอครับ